สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็น ช่วงเยี่ยมบ้านค่ะ อันนี้ก็ มาเยี่ยมบ้านลูกๆนะคะ ที่บรรยากาศดีค่ะ ครอบครัวพามาอยู่ทุ่งนานะคะ แต่คุณครูเข้าไปก็ลำบากนิดนึงช่วงฤดูฝนนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ไปถึงแน่นอนนะคะ บ้านน้องจะ อยู่ในทุ่งนานะคะ แต่ขากลับค่ะ ค่ะรถคุณครูนะคะ ติดลม ค่ะ ก็ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ค่ะ อันนี้ก็คือขากลับออกมานะคะ ตอนขับไปเข้าไปได้ แต่ออกไม่ได้นะคะ ค่ะ แต่ก็โชคดีค่ะ ก็มีท่านผู้ปกครองใจดีนะคะ ผ่านมาเจอค่ะ ท่านผ่านมาเจอก็ มาช่วยนะคะ ท่านผู้ปกครองก็ไปหาจอบหาอะไรมาค่ะ ขุด ช่วยคุณครูนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เยี่ยมบ้าน สองหลังสุดท้ายแล้วค่ะนะคะ ครูอาจจะแต่งตัวสวยนิดนึงค่ะ วันนี้มีงานบุญ นะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ทำบุญที่โรงเรียน ขึ้นอาคารเรียนชั่วคราวค่ะ อาคารเรียนใหม่นะคะ ค่ะ ก็มีลูกๆนะคะ มาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ มา พามาบ้านเพื่อนว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ก็ผู้ปกครองช่วยนะคะ และยังเหลืออีกหลังนึงนะคะ ท่านผู้ปกครองก็บอกว่าไปไม่ได้หรอกนะคะ เอารถมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่านะคะ ค่ะ นี่ท่านผู้ปกครองก็มาช่วยนะคะ สุดท้ายเหลืออีกหลังนึงนะคะ ก็เลยต้องไปค่ะ นะคะ ก็ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ คุณครูก็สอนนะคะ ฝนก็ตกนะคะ ตอนนี้ฝนตก ฝนตกด้วยนะคะ ก็ไปยังเหลืออีกหลังนึงนะคะ ที่อยู่ ลึกเข้าไปอีกนะคะ แต่ถนนก็ ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ แต่ไม่ได้เป็นทางทางดินนะคะ เป็นทางลูกรัง ไปด้วยแบบทั้งกลางร่มไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ บ้านน้องจะอยู่ตรงสามแยกค่ะ อยู่ต้นไผ่บรรยากาศดีมากค่ะ นะคะ ผู้ปกครองก็ใจดีนะคะ ก็บอกว่าเออ ก็จะลำบากนิดนึงคุณครูนะคะ แต่น้องก็น่ารักนะคะ มาเยี่ยม ถึงที่บ้านค่ะ มาในช่วงเย็นนะคะ หลังเลิกเรียนนะคะ ท่านผู้ปกครองก็ดูแลต้อนรับนะคะ แล้วก็ค้ากลับมาค่ะ ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเหมือนเดิมค่ะ จนมาถึงรถนะคะ ลูกๆก็แซวบอกว่ากลับมาโดยปลอดภัยนะคะ แม่ครูนะคะ